7 ข้อคิดการเงินจาก The Richest Man in the Babylon
ข้อ 1 รู้จักเก็บเงิน 1 ใน 10 ของรายได้ที่เราหามาได้ เก็บให้ตัวเองก่อนเสมอก่อนที่เราจะใช้จ่ายอย่างอื่น และทำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องค่ะ
ข้อที่ 2 ให้ควบคุมค่าใช้จ่ายก่อนที่เราจะซื้ออะไร เราก็ถามตัวเองก่อนว่า
อยากได้จริงๆ หรือจำเป็น
ส่วนข้อที่ 3เขาว่าให้เราเอาเงินที่เราเก็บไว้เอามาลงทุนเป็นเครื่องทุ่นแรงในการหารายได้ให้กับเรา ข้อที่ 4 ปกป้องทรัพย์สินจากการสูญเสีย หมายถึงว่าก่อนที่เราจะลงทุน เราควรพินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อน ว่าเราสมควรที่จะลงทุนตรงนี้ไหม ถ้าไม่แน่ใจให้ไปถามผู้เชี่ยวชาญก่อน ข้อ 5 ทำให้บ้านเป็นเหมือนผลกำไร หมายถึงว่าการที่เราเป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใดชิ้นหนึ่ง จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจ หรือมีแรงผลักดันในการทำงาน ข้อ 6 จงประกันรายได้จากอนาคต
เป็นการสำรองค่าใช้จ่ายไว้ใช้ในยามจำเป็น หรือเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตช่วงที่เราไม่มีเรี่ยวแรงทำงานแล้ว
ควรปรึกษาธนาคารหรือแบบแผนประกัน ข้อที่ 7 จงเพิ่มพูนความสามารถในการหาเงิน นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและทักษะการทำงานหลากหลายด้าน หรือเจาะจงแบบใดแบบหนึ่ง ก็แถมนิดนึงค่ะ การที่เรามีหนี้จะต้องรีบใช้หนี้เท่ากำลังที่เราจะใช้ไหวให้เร็วมากที่สุด และไม่ก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นเพิ่มเติม และความรู้ลงลึกรายละเอียดแบบนี้สามารถติดตามได้ที่ Money Coach นะคะ เพราะว่าเจนก็ชอบดูเหมือนกันค่ะ 7 ข้อคิดการเงินจาก The Richest Man in the Babylon
ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ที่ se-ed Book ได้เลยค่ะ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ตรงกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ